อะไรนะ พูดใหม่พูดทีชัดๆอะไรนะ <laughs> เลี้ยงหาอะไรอ่ะ เออหาอะไรอ่ะ หาอะไรล่ะ อะไรล่ะพูดอะไรอะไรล่ะ ฮะ โอเลี้ยงหาอะไรอ่ะ หนูหาอะไรลูก เอาอะไร ดูพี่โอเลี้ยงพี่โอเลี้ยงหาอะไรอ่ะ พี่เลี้ยงหาอะไรอ่ะ พี่เลี้ยงหาอะไรอ่ะ หืม เลี้ยงหาอะไรอ่ะ เอาเอา ยืนงง ยืนงงอย่าง ยืนงงอะไร ยืนงงอะไร เอาเอาเอา โอ้ยเดี๋ยวเวียนหัวนะ จะชวนพี่โอเลี้ยงมาวิ่งด้วยไหม พี่โอเลี้ยงชวนมาวิ่งด้วยไหม พี่โอเลี้ยงก็หาอะไรก็ไม่รู้ อ่ะปิดตู้ อ่ะ จบ เก่งมาก ปึ๊บ ปึ๊บไม่ คุณพี่หาอะไรครับคุณพี่ อารมณ์ดีแต่เช้าเลยวันนี้ญานิน น้องญานินอารมณ์ดีแต่เช้าเลย ดูอะไรลูก
นก
นกไหนนก
นกจะบินมา
ไหน
มามามา
ไหนนกอ่ะ
อะไรล่ะ อะไรล่ะ
พี่เลี้ยงทำอะไรอ่ะ เลี้ยงทำอะไรอ่ะ เอาเอาเอา เอาเอาเอาขุดอีกแล้วขุดอีกแล้ว เอาเอาเอา เอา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  ยังทำอะไรอ่ะ
นี่ใจละล่ะ
ยังทำอะไรอ่ะ หืม หืม เอาเอาเอา